ไปก็เล่นกันอยู่ตรงนั้นแหละยิ่งแต่เล่นดี
ไปถ่ายบ้านให้ให้แม่นี่แม่ดี้ดูหน่อยสิ
ตามเก็บ
แม่ดี้เขาอยากให้บ้านตาทอนปูกระเบื้องปูพื้นเสร็จแล้ว บ้านตาทอนสวยแล้ว
นี่อีกนะ
ปูพื้นเสร็จแล้วเดี๋ยวก็เสร็จละ นะกระหอมได้มาวิ่งเล่นละ สนุกไหมคะ ฮะ เล่นดินน่ะสนุกไหม
ขอมตั้งโจดนี่เองนะ
อย่าเล่นอย่าเล่นนะเข้าตานะพอแล้วไปกลับบ้านได้แล้วไป
เข้าลูกตานะลูก ลูกมันเข้าลูกตานี่
หนูขุดดินก่อน
ขุดดินแล้วเวียกกระเด็นดะ เออ
พอหรือยังคะ
ยัง
เรื่องเล่นดินนะสนุกสนานมากเลยเรื่องเล่นดิน
ที่เปิดมาแล้วนะ เปิดมือกูนะ เก็บกูให้บังเปิด อ่า
นู่นพี่เฟิร์สตามมาแล้วนู่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พี่เฟิร์สเลิกเรียนแล้วมาตามคนดื้อเลยพี่เฟิร์สดูเส้นเล่นดินไม่อยากหยุดเลย ไม่อยากกลับบ้านเลย
เพิ่งมาถึงแท้
อ่ะเพิ่งมาถึงแท้ๆ อันนี้เนี่ยเอาเรืออยู่ กล่องหนึ่ง
ๆแล้วพี่วัดบอกไม่กิน
เอา
พี่วัดบอกกินข้าวเยอะ
กินเมื่อไร
โอ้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 
เข้าตาตัวเองนะ
ระวังลูกตานะน่ะนั่นนั่นไม่ใช่เข้าแล้วนะ
นาน
เออ